ผมรู้ดีว่าใบดำใบแดง เป็นเงื่อนไขสำคัญอันหนึ่งในการก้าวมาเป็นทหารรับใช้ชาติ
คนต่อไปมา
ผมเลือกที่จะสมัครใจกับก้าวหนึ่งของชีวิตผม ณ ศูนย์ฝึกทหารใหม่ที่สัตหีบแห่งนี้ ปรับชีวิตผมให้ได้สัมผัสกับคำว่า ทหารแห่งกองทัพเรือไทย ผมได้มีประสบการณ์ใหม่ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงผม ได้มากกว่าที่คิดไว้ สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในใจผมเสมอ คือการสูญเสียน้องชายของผม ในเหตุการณ์ไม่สงบที่จังหวัดนราธิวาส ผมหวังไว้ว่าสักวัน ผมจะได้มีโอกาสปกป้องชีวิตเด็กคนอื่นๆบ้าง ไม่ให้ประสบชะตากรรมเช่นน้องของผม
ต่อไป หมายเลข1หมายเลข5หมายเลข13หมายเลข14หมายเลข17และหมายเลข20ไปสังกัด หน่วยบัญชาการ นาวิกโยธิน
ผมขออนุญาตสมัครใจ ไปเป็นทหารนาวิกโยธินครับ
ขอให้โชคดี